อ้าว ต่อไปนะคะ จะเชื่อม จะเชื่อมตรงนี้ก่อนนะคะลูก เชื่อมตรงนี้ มาอ้าวมาดูกันต่อนะคะลูก อันนี้คือการเชื่อมวงแขนนะคะ คือการเชื่อมวงแขน อันนี้คือรักแร้นะคะลูกที่บอกไว้ตั้งแต่ต้น ย่าเชื่อมมาได้ หนึ่ง สอง สาม สามดอกแล้ว การเชื่อมวงแขนนี้ก็แค่สี่ดอกก็พอค่ะลูกนะคะ แค่สี่ดอก ก็จะได้ที่ที่ย่าวัดให้ดูตรงนั้น ทีนี้ดอกอันนี้ต่อมาย่าก็ถักไว้เรียบร้อยแล้ว หกแถวนะคะ ขึ้นแถวที่หก ขึ้นแถวที่หกไป ห้าหลัก แล้วก็โซ่หนึ่งไว้ตรงนี้นะคะ ย่าก็จะเอาตัว marker ออก เอาตัว marker ออก แล้วเราจะต่อกันตรงไหนนะคะ ก็ต่อกันตรงที่ย่าใส่ marker ไว้นะคะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ถักมาเลยอิสระ แล้วมาถึงตรงนี้ก็จะมาที่มีตัว marker คือจะเชื่อมกันนะคะลูก ดูเลยนะ โซ่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ โซ่หนึ่งแล้วก็ X นี้เลยค่ะนะคะ X นะคะ จะเชื่อม อ้าว ถูก ผิดกับผิดหรือเปล่า อันนี้ผิดนะคะ อันนี้ก็ผิดนะคะ ผิดชนผิดนะคะ ลูกอย่าลืม อย่าลืม แล้วก็โซ่หนึ่ง กลับมาที่ดอกใหม่ที่เราเอามานะคะ ดอกใหม่ คุณ พอเรา พอเราโซ่หนึ่งแล้วนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็กลับมาที่ มาที่ดอกอันนี้ของเรานะคะ ตามเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แล้วก็ X ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเชื่อมดอก แล้วก็โซ่ โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็หงายขึ้นนะคะ ก็มาเชื่อม เรามีมาร์กเอาไว้แล้วเราจะไม่หลงทิศนะคะลูก แล้วก็หนึ่ง สอง กลับมา เชื่อมตรงกลาง หนึ่ง สอง กลับไป มีอยู่ช่องเดียวนะคะ แล้วก็กลับมาดอกใหม่ หนึ่ง สอง กลับมาดอกใหม่นะคะ กลับมาดอกใหม่ พอกลับมาดอกใหม่ก็ มันก็เหลืออยู่ช่องเดียวเหมือนกันนะคะเหลืออยู่ช่องเดียว แล้วคราวนี้ก็ขึ้น ขึ้นกลีบ กลีบที่สองนะคะห้าหลัก หนึ่ง สอง สี่ ห้าแล้วนะคะก็ หนึ่งนะคะเรายังมีอีกหลักหนึ่งเนี่ยเรามีอีกจุดหนึ่งยังไม่ได้เชื่อมนะคะ พอหนึ่งแล้วก็หนึ่งค่ะหนึ่งกลับมาอีกนะคะกลับมาดอกใหม่ของเราก็ลงอีกห้าหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้าแล้วต้องอะไรก่อนคะ X ก่อนให้มันเป็นกลีบที่สมบูรณ์ซะก่อนแล้วนี้ ถักมาตรงนี้ อีตรงเนี้ยสองจุดนี้จะต้องเชื่อมนะคะอ้าวถักมาตรงนี้อีกหนึ่งจุดเดี๋ยวย่าทำให้ดูเลยคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะนี้เลยนะคะตรงนี้อิสระไปก่อนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า X ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ ช้าหน่อยแต่ชัวร์ใช่ไหมคะลูกช้าหน่อยแต่ชัวร์ห้าตรงนี้ก็ไปเลยค่ะหนึ่งสองสามแล้วก็ลงอีกห้าหลักนะคะลงอีกห้าหลัก สาม สี่ ห้า ห้าแล้วก็อย่าลืม x นะคะสี่ห้าแล้วก็ x ตรงนี้อีก หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ไป x ที่เหลือนะคะช่องที่เหลือ สาม ตอนนี้จะจุดสำคัญนะคะยังเรายังจะถักจบดอกไม่ได้สี่ แล้วก็ ห้า พอห้าแล้วทีนี้เราจะไปเชื่อมดอกจะไปเชื่อมไอ้บ่าให้ติดกันนะคะก็ต้องโซ่หนึ่งเห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวย่าคลี่งานให้ดูใหม่ เห็นไหมคะเนี่ย มันจะต้องมาเชื่อมกับฝั่งนี้นะคะมันจะต้องมาเชื่อมกับฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพอโซ่หนึ่งปั๊บ ไหมคะ นี่ ค่ะเราก็จับงานมันมาชนกันนะคะเนี่ยไม่งั้นมันจะต่อเป็น วงแขนไม่ได้นะคะก็จับมาตรงนี้นะคะ ตรง marker สีสีส้ม แล้วก็เข้าไปตรงโซ่สาม แล้วก็ X แล้วก็โซ่หนึ่งกลับมากลับมาที่ดอกใหม่ นะคะมันจะมันจะเริ่มแล้วนะคะ นี่มันจะเชื่อมได้แล้วนะคะลูกมันจะเชื่อมได้แล้ว คราวนี้ก็ถักไปแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็เชื่อมอีกนะคะ ก็ ตรงนี้ค่ะ หนึ่ง นี่ห้าหลักนะคะลูก สี่ ห้าห้าแล้วก็ X ค่ะ X แล้วก็ไปโซ่หนึ่งสองแล้วก็ไปหาไปหาดอกนี้นะคะเพื่อเราจะไปเชื่อมไหล่นะคะลูก กับหนึ่งสองกลับมาดอกเดิมของเราตรงกลางนะคะแล้วก็หนึ่งสองกลับไปดอกเก่า หมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะดอกเก่าหมดแล้ว หมดแล้วก็จะกลับมาหนึ่งสองกลับมาดอกใหม่ดอกใหม่ก็เป็นไงคะลูกหมดแล้วเหมือนกัน หมดแล้วนะคะ หมดแล้วพอหมดแล้วก็ ทำอะไรคะ ขึ้นห้าหลักค่ะ สามแล้วนะคะ สี่ ห้าค่ะ พอห้าแล้ว ยังยังยังไม่เชื่อมกันใช่ไหมคะอย่างนี้ยังไม่เชื่อมกันใช่ไหมคะโซ่หนึ่งค่ะ พีคงาน คราวนี้ก็ไปหาไอ้ marker สีแดงเลือดหมูหมูนี่นะคะ X แล้วก็ดึงแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะคราวนี้ก็กลับมาที่ดอกใหม่ของเราเชื่อมสำเร็จแล้วนะคะ เชื่อมไหล่สำเร็จแล้ว เชื่อมไหล่สำเร็จแล้วสอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้วก็ทำอะไรคะลูก X เลยค่ะ X ตรงนี้เลย อ้าว คราวนี้ คราวนี้ย่าให้เห็นว่าย่าเชื่อมสำเร็จแล้วนะคะ อ้าวเชื่อมสำเร็จแล้วนะคะ เป็นวงแขนสำเร็จแล้วนะคะ นี่ เป็นวงแขนนะคะเป็นวงแขนวงกลมแล้วนะคะเชื่อมต่อกันตรงจุดนี้แล้วนี่เห็นไหมคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ที่ย่าเชื่อมเมื่อกี้นี้สองจุดนี้นะคะสองจุดนี้ คราวนี้ก็จะเหลืออีกหนึ่งหนึ่งจุดนะคะหนึ่งกลีบนะคะหนึ่งกลีบพอ X แล้วเราก็ทำอะไรเลยคะต่อไปก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ X ช่องกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x ที่เหลือ คราวนี้ก็กลีบสุดท้ายแล้วค่ะ กลีบที่หก หนึ่ง สอง ย่าจะต้องดูหน้าจอเดี๋ยวมันหลุด บางคลิปมันหลุด สาม สี่ ห้า อันนี้ก็หนึ่ง สอง สามเลยนะคะ แล้วก็ลงอีกห้าหลักให้เป็นกลีบที่สมบูรณ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเสร็จแล้วนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ ห้า พอห้าแล้วก็ x เลยค่ะ นี่เหลือสุดท้ายแล้ว กลีบสุด ไอ้ดอกสุด ช่วงสุดท้ายแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ x ถัดไปค่ะ x ถัดไปนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วนะคะ เราจะลงตรงนี้เลยนะคะ ดึงด้ายผ่านแล้วก็ล็อกนะคะ ล็อกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ การขึ้น การขึ้นวงแขนนะคะ นะคะ เอาตัว marker ออก เห็นไหมคะ เป็นวงแขน เอาให้ดูอย่างนี้ อ่า ดูอย่างนี้นะคะ ไม่ ไม่ถนัด อ่า อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ เป็นวงแขนที่สมบูรณ์แล้วนะคะ นี่ นี่ อันนี้คือรักแร้นะคะลูก อันนี้คือใต้รักแร้ขึ้นมา แล้วก็มาขึ้นมาที่ ตรงนี้คือ คือไหล่นะคะ อันนี้คือรักแร้ นี่วงแขนหน้า นี่คือวงแขนหลัง สมบูรณ์แล้วนะคะ สมบูรณ์แล้วค่ะ คราวต่อไปย่าก็จะมาถักตรงนี้นะคะ ถักตรงนี้ ตรงนี้ คอหน้าคอหลังให้จบ แล้วแขน แขนสองข้างนี้ จะต่อสุดท้ายเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็ แค่นี้นะคะลูก